สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าไม่อยากพลาดเหตุการณ์สำคัญทั่วโลก กดติดตามและกดกระดิ่งเลย ปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยการระเบิดรุนแรงของภูเขาไฟหลายลูก หลายพื้นที่ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ผ่านไปเพียงแค่ 40 วัน ก็มีการระเบิดของภูเขาไฟถึง 5 ลูก ตั้งแต่ภูเขาไฟใต้มหาสมุทรที่ตองกา ภูเขาไฟซากุระจิมะที่ญี่ปุ่น ภูเขาไฟอานักกรากาตัวของอินโดนีเซีย ภูเขาไฟเอเบโกที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ บนเกาะปารามูชีของรัสเซีย และล่าสุด ภูเขาไฟเอตนาที่อิตาลี ปะทุไปเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จึงเป็นที่น่ากังวลสำหรับเวลา 10 กว่าเดือนที่เหลือของปี 2022 ว่าจะมีการระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่เกิดขึ้นอีกหรือไม่ สำหรับทวีปเอเชียซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศไทยเรา ภูเขาไฟที่นับว่าอันตรายที่สุด รุนแรงกว่าฟูจิซังที่เราได้เสนอในคลิปก่อนหน้า ก็คือฉางป๋ายซาน ที่เป็นรองก็แต่เยลโลสโตนของสหรัฐอเมริกา เดิมทีภูเขาไฟฉางป๋ายซาน เป็นภูเขาไฟที่อยู่ใต้มหาสมุทร แต่จากแรงดันใต้พิภพทำให้เปลือกโลกโผล่เหนือผิวน้ำ กลายมาเป็นภูเขาสูงตระหง่าน เช่นเดียวกับการเกิดเกาะใหม่จากการระเบิดของภูเขาไฟใต้มหาสมุทรที่ตองกา ภูเขาไฟฉางป๋ายซาน ตั้งอยู่พรมแดนติดต่อระหว่างประเทศจีนกับเกาหลีเหนือ ในระยะเวลา 2,000 ปีที่ผ่านมา การระเบิดของภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุดในโลกได้เกิดขึ้นที่นี่ ในฤดูหนาว ปีค.ศ. 946 เกิดการระเบิดระดับ 7 ของภูเขาไฟ เป็นเหตุให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ตามมา เวลานั้นตรงกับปลายราชวงศ์ถังของประเทศจีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนประสบกับเพศภัยสารพัด ทั้งภัยแล้งซ้ำซาก ตั๊กแตนระบาด อุทกภัยรุนแรง และภาวะอดอยากขนาดใหญ่ การระเบิดของภูเขาไฟได้พ่นลาวาสูงกว่า 25 กิโลเมตร แรงระเบิดทำให้ยอดเขาที่มีความสูงกว่า 4,500 เมตรหายไปในพริบตา เถ้าถ่านได้ปกคลุมไปไกลพันกว่ากิโลเมตรจนถึงเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น พื้นที่ป่าในรัศมี 50 กิโลเมตรถูกเผาเป็นจุณ จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่ โชคดีในเวลานั้นประชากรในรัศมี 50 กิโลเมตรยังมีไม่มาก เชื่อกันว่าการระเบิดของภูเขาไฟเป็นการลงโทษผู้นำที่ไร้คุณธรรม ขาดความสามารถในการปกครองประเทศ การระเบิดครั้งนั้นส่งผลให้เกิดทะเลสาบที่สูงที่สุดของประเทศจีน มีความสูงกว่า 2,189 เมตรจากระดับน้ำทะเล และมีความลึกที่ 373 เมตร ครอบคลุมพื้นที่ 9.82 ตารางกิโลเมตร จนได้ฉายาเทียนฉือ หรือสระแห่งสวรรค์ ภายใต้ความสวยงามแฝงด้วยความลึกลับและอันตราย หากการระเบิดเกิดขึ้นวันนี้ ก็จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชากรกว่าพันล้านคนใน 4 ประเทศ โดยครอบคลุมเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นมหานครเซี่ยงไฮ้และกรุงปักกิ่งของประเทศจีน กรุงโตเกียวของญี่ปุ่น กรุงโซลของเกาหลีใต้ และกรุงเปียงยางในเกาหลีเหนือ พื้นที่เหล่านั้นล้วนมีประชากรหนาแน่น การปะทุครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อ 600,000 ปีก่อน หลังจากนั้นก็ได้มีการระเบิดเรื่อยมา ครั้งล่าสุดที่ระเบิด คือปี 1903 หรือ 119 ปีที่แล้ว ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของฉางป๋ายซาน ก็คือไม่ใช่อยู่บนแผ่นเปลือกโลกที่ทับซ้อนกันอย่างฟูจิซัง หรือภูเขาไฟบนเกาะชวาของอินโดนีเซีย แต่กลับเป็นรอยแตกของแผ่นเปลือกโลก ทำให้มีปริมาณลาวาสูงผิดปกติ ตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมา ได้ตรวจพบแผ่นดินไหวถี่ขึ้นในบริเวณภูเขาไฟฉางป๋ายซาน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงการใกล้จะระเบิดของภูเขาไฟ และตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมา ยังได้มีการตรวจพบการยกตัวสูงขึ้นของพื้นผิวภูเขาไฟ มากถึง 7 เซนติเมตรต่อปี มากกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้าที่ 3 เซนติเมตร แต่สิ่งที่เป็นกังวลมากกว่านั้นก็คือ แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ ที่ประเทศเกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใต้ดินบ่อยครั้ง ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่ตั้งของภูเขาไฟฉางป๋ายซาน ซึ่งปฏิบัติการนั้นได้ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดย่อมหลายครั้ง เป็นแรงกระตุ้นต่อการปะทุของภูเขาไฟ จนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง นรกล้างเมือง โดยในเรื่องได้อ้างว่า หากเกิดการระเบิดของภูเขาไฟฉางป๋ายซาน จะมีความรุนแรงเทียบเท่าระเบิดปรมาณู 48,000 ลูกระเบิดพร้อมกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในปี 2019 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ